ชีวิตมันมีกายกับใจอย่างว่า ร่างกายประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ หมดเวล่ำเวลามันก็แตกสลาย ดินคืนดิน น้ำคืนน้ำ ลมคืนลม ไฟคืนไฟ แต่กระแสจิตกระแสใจ กระแสวิญญาณเดินทางต่อหอบบุญหอบบาปไป คันดวงจิตดวงใจดวงใดได้รับการพัฒนา นอกจากบุญแล้ว พัฒนา คือมันเฮ็ดให้เกิดให้มียกระดับเจ้าของสูงขึ้น สูงขึ้นจากอำนาจการบีบคั้นกดขี่ข่มเหงของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง จิตดวงนั้นเบา ยิ่งเบา ยิ่งละเอียด ยิ่งสูง ใกล้พระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ คันใจต่ำก็หมายความว่ากิเลสถม